ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินนะคะ ประจำเดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2565 นะคะ ชาวธาตุดินก็คือพฤษภกันย์มังกรนะคะ ก็ดูแบบโหราศาสตร์ไทยเนาะแล้วก็ดูได้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็น LGBTQ คลิปนี้นะคะเป็นดวงโดยรวมนะ อย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของเราเป็นอันขาดนะ มันอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เคยเกิดกับเรา ก่อนอื่นนะคะ ที่จะดูคนรักเก่าของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร อยากให้ชาวธาตุดินนะคะ นึกถึงคนที่คุณอยากจะรู้เรื่องราวของเขานะคะว่า ตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ ชีวิตเขาทำอะไรอยู่ แล้วเขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม บทสรุปตอนนี้ชีวิตเขาเริ่มต้นยังไงเอ่ยนะคะ หรือมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะคะนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มันไม่ตรงกับเรานะ อาจจะไปตรงกับอีกคนอื่นนะคะนะ หรืออาจจะเป็นแค่บางเรื่องบางตอนนะคะ ที่มีเหตุการณ์คลับคล้ายคลับคลา เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินนะคะ ขออภัยเรื่องเสียงดังนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนนะคะ แล้วก็บางทีจะมีเสียงรถเสียงน้องแมววิ่งเล่นวิ่งผ่านยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลย ผลของการทำนายมีตั้งแต่วันที่คุณเปิดเจอคลิปนี้จนถึง 30 กันยายนปี 65 มาดูกันคนรักเก่าของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงมั่งเอ่ยนะคะ เขาทำอะไรอยู่นะ เราจะมาดูชีวิตเขาก่อนนะ โดยการเปิดไพ่10 ใบนะคะ เป็นเรื่องราวชีวิตของเขา ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ 1 เหรียญนะคะ 2 ดาบ ไพ่เดทนะ Tower Magician นะคะ 9 ไม้เท้า 2 เหรียญ 6 ดาบ 1 ถ้วย แล้วก็ 5 เหรียญ ผู้อ่านมองว่าตอนนี้นะชีวิตของเขานะคะ เหมือนอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือเปล่า แล้วก็เกิดความขัดแย้งในตัวเอง เริ่มต้นก็คือ เช่นเรื่องงานใหม่นะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งนะคะ <coughs> อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครอีกไปนะคะ อีกคนหนึ่งไปแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ในความขัดแย้งอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ว่า <coughs> จะกลับไปคืนดีกันไหมอะไรประมาณนี้นะคะ มีการทะเลาะกันในกลุ่มงาน มีการทะเลาะกันเกี่ยวกับคนรักนะคะ ไพ่เมจิเชียนบ่งบอกว่าคนคนนี้ตอนนี้กำลังตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง <coughs> ขอโทษทีค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ เหมือนเขากำลังพยายามติดต่อ <coughs> พยายามที่จะสื่อสารหาคนเก่าๆ อาจจะเป็นคุณก็ได้เป็นใครก็ได้นะคะนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเหนื่อยทั้งกายและใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก 2 เหรียญ ชีวิตตอนนี้ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย มีความลังเลนะ การใช้ชีวิตก็ไม่ balance เรื่องความรักนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปๆกลับๆรักๆเลิกๆกันอยู่แบบนี้ 6ดาบผู้อ่านมองว่าตอนนี้เหมือนเขาเจอบททดสอบบทพิสูจน์หลายๆอย่างนะเขาจะผ่านก้าวไปได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะ1ถ้วยนะคะ เหมือนเขามีเป้าหมายมีความหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตอยากจะซื้ออะไรหรือเปล่าอยากจะได้อะไรหรือเปล่านะคะตอนนี้ชีวิตเขาอาจจะติดขัดสนในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะทุกคนนะอาจจะมีเรื่องการเงินที่ทำให้เขาแบบรู้สึกเครียดที่เขาขัดสนก็ได้นะคะนะเอาละเรามาดูหน่อยว่าหลังจากที่จบความสัมพันธ์จากคุณไปนะเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณไหมหรือเขาลืมคุณไปแล้วด้วยการเปิดไพ่10ใบเป็นความรู้สึกของเขานะเขายังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าหรือว่าเขาตัดคุณออกจากความสัมพันธ์ไปแล้ว1เหรียญนะคะ3ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้านะคะ The Star นะคะ6ดาบ อ๋อขอโทษที Temperance ไม่ใช่ The Star นะคะ Temperance แล้วก็6ดาบแล้วก็ราชาถือเหรียญนะคะ4ดาบ9ดาบ6ไม้เท้าแล้วก็8เหรียญ ความรู้สึกนะคะผู้อ่านมองว่า ช่วงระยะหนึ่งที่เขาแบบ ตัดความสัมพันธ์จากคุณไปหรือว่าเพิ่ง move on จากคุณไปนะเขาก็เหมือนจะเป็นจะตายเหมือนกันนะเหมือนกับว่าใจหนึ่งอยากจะกลับคืนมาหาคุณแต่ใจหนึ่งเขาก็มองว่าเขาอาจจะไม่คู่ควรกับคุณเนื่องจากว่าตัวเขาเองนะคะไม่เคยให้ความมั่นคงไม่เคยให้เป็นตัวจริงไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณนะคะส่วนมากนะคะเขาจะคิดถึงในช่วงแบบเทศกาลต่างๆวันสำคัญต่างๆเขาก็ไม่เคยลืมนะคะเกี่ยวกับชีวิตของคุณนะ Temperance นะคะนะบางช่วงบางครั้งบางตอนเขาก็นึกถึงโกรธตัวเองนะเหมือนกับว่าทำไมเขาทำให้คุณแบบได้เสียใจขนาดนี้นะทุกครั้งนะคะเวลาที่เขามีปัญหาน่ะก็จะมีคุณเป็นคนแรกแหละที่คอย support เขาแต่ตัวเขาเองไม่เห็นคุณค่าเองนะคะนะถามว่าความคิดถึงของเขายังมีไหมผู้อ่านมองว่ามันเป็นช่วงแรกๆที่เขาแบบ ตัดความสัมพันธ์จากคุณไปอาจจะมีมั่งแต่ณปัจจุบันนี้ผู้อ่านมองว่าชีวิตเขาพยายามจะ move on พยายามที่จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็เหมือนกำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการงานการเงินนะมีแค่ช่วงแรกๆนะคะที่เขาคิดถึงคุณนะตอนนี้ชีวิตเนี่ยคาดหวังเรื่องการงานและการเงินนะ ความรู้สึกเนาะทีนี้เรามาดูหน่อยว่าอนาคตอันใกล้นี้นะคะชีวิตเขาต้องเผชิญอะไรนะเขาต้องเจออะไรมั่งนะคะ อ่ะ ดูซิอนาคตของเขาเร็วๆนี้เป็นยังไงนะ ผลการทำนายอย่างที่บอกตั้งแต่วันที่เปิดเจอคลิปนี้จนถึง30กันยายนนะ ไพ่เดทนะคะ8ถ้วยนะคะ5ดาบ3ดาบ เด็กถือดาบ3เหรียญ10ดาบ10เหรียญ ไพ่เดอะซันแล้วก็เลเวอร์นะคะ จากหน้าไพ่ผู้อ่านมองว่า อนาคตอันใกล้ที่จะถึงเนี่ยนะคะ ชีวิตของเขาเนี่ยคนรักเก่าชาวธาตุดินผู้อ่านมองว่าเขาน่าจะถูกปฏิเสธในเรื่องราวของความรักหรือเปล่าอาจจะจบเรื่องของความสัมพันธ์หรือเปล่ากับคนที่เขากำลังดีลอยู่ด้วยเขาอาจจะไปรักกับคนที่มีเจ้าของมีครอบครัวหรือเปล่านะคะแล้วก็คนรักของเขานะณปัจจุบันเนี่ยน่าจะทำอะไรลับหลังนะคะเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า คนที่เขาดิวอยู่ด้วยน่าจะเป็นคนอายุน้อยนะคะแล้วก็อาจจะใช้คำพูดรุนแรงนะคะทำให้เขาเหมือนกับว่าเสียเซลล์เลยแหละนะคะแล้วก็เจอบุคคลที่3เข้ามาแทรกในชีวิตนะผู้อ่านมองว่าคนที่เขาดิวอยู่ด้วยน่าจะเลือกบุคคลที่3นะคะนะตอนนี้ชีวิตเขาเหมือนกำลังจะถูกเทถูกทิ้งหรือเปล่านะคะไปรักคนมีเจ้าของและรักคนอายุน้อยกว่านะคะความรู้สึกของเขาที่คาดหวังคือเหมือนอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็เหมือนคาดหวังกับรักครั้งนี้มากแต่สุดท้ายมันไปไม่ได้เพราะว่าไพ่เดทมันขึ้นเป็นอันดับแรกนะคะนะเจอรักซ้อนรักสามเศร้า เขากำลังจะถูกเทถูกทิ้งหรือเปล่านะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะทุกคนนะไม่ได้ตรงกับใครเนาะตรงนี้นะคะก็อย่าเอาไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องราวของตัวเราเองเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็ขึ้นอยู่กับ แนวทางนะคะ นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวบางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องราวแบบนี้แต่มันอาจจะตรงกับอีกคนนึงนะคะนะเนี่ยผู้อ่านมองว่าเหมือนเขาไปรับรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างนะคะแล้วเหมือนเขากำลังสังเกตว่าคนที่เขาดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะต้องทำอะไรลับหลังแน่นอนนะเขาพยายามที่อยากจะจบนะก่อนหน้านั้นนะพยายามจะหันหลังความรักความสัมพันธ์แล้วแต่ด้วยความที่เขาเลือกแล้วไงนะเขาคาดหวังว่าเนี่ยรักเขาอ่ะต้องไปได้ไกลรักเขาต้องแบบว่ามีความสุขสมหวังนะถึงแม้แรกๆเนี่ย เขาเหมือนจะรับรู้นะว่าเอาละเขาเจอรักซ้อนแน่นอนแต่เขาไม่มั่นใจ พอคนที่อายุน้อยที่เขาดิวอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคนที่คำพูดรุนแรงเนาะแล้วก็อาจจะตัดสัมพันธ์แบบโดยการที่แบบพูดจาแบบเขาเรียกว่าแบบ ไม่ต้องคิดอะไรเลยอะนะคะบอกขอจบความสัมพันธ์ไปเลยเหมือนเขาเลือกบุคคลที่3นะคะคนที่เขาดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าครอบครัวเขาก็เห็นด้วยนะคะณตอนนี้เห็นไหมเจ็บปวดเลยนะคะ เหมือนถูกแทงข้างหลังและบางครั้งเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นโชคชะตานะเป็นเวรกรรมที่เขาเคยทำกับใครไว้หรือเปล่านะคะเนี่ยไปรักคนที่เขามีครอบครัวไปรักคนที่มีเจ้าของเป็นเด็กน้อยด้วยนะคะนี่ก็ เป็นเรื่องราวนะคะของคนรักเก่าชาวธาตุดินอย่างที่บอกทุกคนไม่ได้ตรงกับใครนะคะก็อย่าเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะนะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะเรื่องราวของเขาเป็นแบบนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้สงสารเขาบางคนบอกสะใจก็ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของท่านนะคะว่าแต่ละคนเนาะที่ท่านนึกถึงนะคะเอาละค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะหวังว่าต้องผ่านเรื่องราวพวกนี้ไปได้แบบด้วยดีอะนะคะนะเราก็แค่อยากจะรู้ว่าเรื่องราวของเขาหลังจากที่จบความสัมพันธ์กับเราไปนะชีวิตเขาดีขึ้นมากไหมนะคะ ก็เป็นบุคคลที่คุณกำลังนึกถึงนะคะบางคนมีหลายคนนะคะแต่มันจะมีคนหนึ่งที่ยังอยู่ในความทรงจำของคุณยังอยู่ในใจของคุณและคุณอยากจะรู้จังเลยว่าเอ๊ะชีวิตเขาตอนเนี้ยมันไปถึงไหนแล้วนะ เขามีความสุขมากกว่าคุณไหมหรือชีวิตเขามันแย่กว่าคุณนะบางคนพอได้เปิดเจอคลิปก็รู้สึกว่า ก็ดีเหมือนกันบางคนบอกเนี้ยบางคนก็โอ้สงสารอย่างเงี้ยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ